โอ้ใช่ ฉันว่าใบไม้พวกเนี้ยใช้ได้เลย แต่ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ ใช่แล้วเยี่ยมเลย โอ้ ฉันคิดว่าเขากำลังมาแล้วล่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่เจส เธออยู่ตรงนี้สินะ โอ้ไม่เธอไม่อยู่ โอ้บางทีเธออาจจะอยู่หลังเก้าอี้ก็ได้ โอ้ไม่ เธออยู่ไหนนะ โอ้ต้นไม้นี่ประหลาดจังเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ อยู่นี่แหละ เรามาทำอะไรตลกๆกันดีกว่า มารดต้นไม้กัน เพื่อไม่ให้แห้งอะดีขึ้นเยอะเลย อยู่นิ่งๆนะเจ้าต้นไม้น้อย โอ้ไม่นะ เขาทำฉันเปียก โอ้น้ำหมดแล้ว เอ๊ะเขาไปแล้ว โอ้ไม่นะเขากลับมาแล้ว ครั้งนี้น้ำไม่หมดแน่นอน ฉันจะเล็งแล้วนะ ยิง เธออยากได้น้ำมากกว่านี้ไหม แบบนี้เลย เร็วแล้วเร็วเข้า แกไม่แห้งแล้วล่ะต้นไม้ โอ้ฉันทำเกินไปหรือเปล่า ฉันเปียกโชกเลย ไม่นะ ฉันไม่อยากหา